ในยุค สองพันยี่สิบห้า นี้ การจัดการเรียนรู้เปลี่ยนไปมาก เทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงในสังคม ส่งผลต่อวิธีการจัดการเรียนรู้ของเรา นอกจากการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีต่างๆแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่จะเข้ามาช่วยให้การจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นั่นคือทักษะต่างๆ ที่อาจารย์หรือผู้สอนต้องปรับตัวให้พร้อมกับสมัยที่เปลี่ยนไป วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำทักษะที่จะช่วยให้การจัดการเรียนรู้ของอาจารย์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และก็ช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักศึกษาในยุคใหม่ได้ค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยทักษะแรกที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือทักษะการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีค่ะ แต่จะเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางด้านการศึกษาหรือว่า EdTech นะคะ เทคโนโลยีทางด้านการศึกษาที่ต้องเรียนรู้อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือ Learning Management Systems ค่ะ หรือระบบการจัดการเรียนรู้ อย่างเช่นมช.เราก็จะมี Mango Canvas นะคะ ที่ช่วยอาจารย์จัดการหลักสูตร จัดการสื่อการสอนนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานนักศึกษาได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเป็น Online Collaboration Tools ค่ะ ก็คือเครื่องมือนะคะที่เน้นการทำงานร่วมกัน อย่างเช่น Google Workspace นะคะ หรือว่า Microsoft Teams ที่ช่วยสร้างงานกลุ่มค่ะ แล้วก็เกิดการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างต่อมา เอ ไอ Power Learning Tools นะคะ อย่างเช่น ChatGPT นะคะ ที่สามารถช่วยวางแผนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็สามารถนะคะสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ได้ค่ะ สุดท้ายเป็น Interactive Learning Tools นะคะ ก็คือเครื่องมือการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมค่ะ อย่างเช่น Kahoot นะคะ สร้างเกมตอบคำถามเพื่อทบทวนเนื้อหาในบรรยากาศที่สนุกสนานค่ะ ในขณะที่ Edpuzzle นะคะ ช่วยเพิ่มคำถามในวิดีโอ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของนักศึกษาในขณะที่ดูวิดีโอได้ค่ะ ทักษะที่สำคัญต่อมานะคะ ก็คือทักษะการใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ อย่าง Learning Analytics นะคะ ก็จะช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เช่น คะแนน ความถี่ในการเข้าชั้นเรียน หรือว่าการทำกิจกรรมค่ะ การวัดผลคะแนนนะคะ ก็จะมีอย่างใน Mango Canvas หรือว่า แอล เอ็ม เอส อื่นๆค่ะ และอย่าง Outcome Based Education หรือ โอ บี อี นะคะ คือการเรียนรู้ที่เน้นผลลัพธ์เป็นหลักค่ะ เช่น นักศึกษามีทักษะเด่นด้านใด หรือควรมีการพัฒนาทักษะด้านใดหลังจบหลักสูตรนี้ค่ะ ทักษะการใช้ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้อาจารย์หรือว่าผู้สอนเนี่ยได้ทั้งปรับตัวนะคะ ปรับเนื้อหาให้ตรงตามเป้าหมาย หรือความต้องการของผู้เรียนได้ค่ะ ทักษะต่อมานะคะ ก็คือทักษะการปรับตัวตามผู้เรียนค่ะ เพราะการเรียนรู้ในยุคนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่การให้ผู้เรียนนะคะ เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ค่ะ ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรม เช่นการระดมสมองหรือว่าการทำโปรเจกต์ต่างๆค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้างค่ะ ส่งเสริมการแสดงความคิดเห็นหรือว่าการตั้งคำถามของผู้เรียนค่ะ และก็มีการปรับบทบาทของผู้สอนเองนะคะ จากผู้บรรยายเป็นผู้ให้คำแนะนำและสนับสนุนแทนค่ะ การฟังและเข้าใจผู้เรียนค่ะ การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของผู้เรียนนะคะ จะช่วยให้ผู้สอนเนี่ยปรับเนื้อหาและวิธีการสอนให้เหมาะสมมากขึ้นค่ะ เมื่อผู้สอนนะคะมีการปรับตัวเปิดรับความคิดเห็นนะคะ รับฟังความคิดเห็นของผู้เรียนมากขึ้นค่ะ การจัดการเรียนรู้การเรียนการสอนนั้นนะคะ ก็จะเกิดความหมายมากขึ้น แล้วก็เกิดการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนมากขึ้นด้วยค่ะ ทักษะต่อมานะคะก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือทักษะการสื่อสารค่ะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในห้องเรียนค่ะ โดยเริ่มต้นจากการสื่อสารที่ชัดเจนและเป็นมิตรค่ะ เลือกใช้คำพูดที่กระตุ้นความสนใจนะคะ แล้วก็แสดงถึงความใส่ใจให้กับผู้เรียนค่ะ แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีกิจกรรม Ice Breaking ค่ะ หรือว่าการตั้งคำถามปลายเปิดนะคะ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยรู้สึกมีส่วนร่วมกับการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ ทักษะสุดท้ายนะคะ ก็เป็นทักษะที่สำคัญมากๆสำหรับผู้เรียนยุคนี้เลยค่ะ ก็คือทักษะการดูแลสุขภาพจิต และการให้คำปรึกษากับผู้เรียนค่ะ ซึ่งผู้เรียนในยุคสมัยนี้นะคะ ต้องเผชิญกับความเครียดความกดดันในชีวิตมากมายเลยนะคะ ผู้สอนหรือว่าอาจารย์เองเนี่ยอาจจะมีการสร้างบรรยากาศในการเรียนค่ะ ให้รู้สึกปลอดภัย และก็รู้สึกว่าผู้เรียนเนี่ยมั่นใจที่จะมาขอคำปรึกษาได้ค่ะ อย่างการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้นะคะ ก็จะสร้างบรรยากาศให้มีความอบอุ่นค่ะ และก็เกิดความเห็นอกเห็นใจนะคะ เพื่อให้การเรียนรู้นะคะเต็มไปด้วยความเข้าใจผู้เรียนอย่างแท้จริงค่ะ และการช่วยนักศึกษานะคะ จัดการกับความเครียด ผู้สอนนะคะก็จะสนับสนุนการพักผ่อนและการดูแลตัวเองค่ะ พร้อมเปิดพื้นที่นะคะ ให้เกิดการพูดคุยระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าทักษะที่เรานำมาแชร์ให้อาจารย์ฟังในวันนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองด้านใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ข้อมูลใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านที่ให้เข้าใจถึงจิตใจความรู้สึกของผู้เรียนค่ะ โดยทั้งสองด้านใหญ่นี้นะคะ อาจารย์ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็จะทำให้บรรยากาศในการเรียนการสอนของอาจารย์เนี่ยนะคะ เกิดทั้งประสิทธิภาพในทางด้านการเรียนทางด้านข้อมูลต่างๆนะคะ รวมถึงได้หาความรู้สึกตรงกลางร่วมกันระหว่างอาจารย์ ผู้สอนแล้วก็ผู้เรียนด้วยค่ะ หวังว่าทักษะที่เรานำมาแชร์ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่ออาจารย์นะคะ ในการนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง ในคลาสจริงของอาจารย์ค่ะ